เอาแล้วนะครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผม Goreger นะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิวกันนะครับ รีวิวอะไร รีวิว mod นะครับ รีวิว mod นะ mod อะไร เป็น mod ชุดของซูเปอร์ฮีโร่หรืออเวนเจอร์นะครับ ก็ <coughs> มันอาจจะ บางคนก็อาจจะรู้แล้วแหละ แต่ว่า รีวิวนะครับ ก็ ส่วน ตัว mod นะครับ เดี๋ยวผมจะไว้ให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าผมหาได้นะครับก็ ถ้าไม่มีก็ขออภัยกันด้วยนะครับ โอเคครับ ชุดตัวแรกก็ครับ ก็เป็นชุดของ แบทแมนนะครับ The Batman นะ ใส่แล้วมันมีอะไร เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ ใส่ดู นี่ดูชุดมันครับ ชุดแบทแมนเลยนะครับ ส่วน skill ของมันก็คือว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คือว่า speed level 5 strength level 5 jump boost นะครับ jump boost แล้วก็ night vision ก็คือว่า jump boost นี่คือกระโดดสูงนะครับ night vision ก็คือว่ามองเห็นในกลางคืนนะ ทุกคนอาจจะรู้กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมแสดงให้ดูวิ่งเร็วเหมือนกันนะ เนี่ย โอ้โห วิ่งเร็วครับ jump boost นี่ก็กระโดดสูงพอสมควรนะครับ โอเค ไปที่ชุดต่อไปกันเลย ชุดของ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเก็บของ ขอเก็บก่อน นะ ขอเก็บก่อนนะครับท่านผู้ชม มา ชุดต่อไป ชุดของซูเปอร์แมนนะครับซูเปอร์แมนนะครับ ชุดของซูเปอร์แมน โอเค ส่วน mod นี้ผมได้มาจากไหนก็ ผมโหลดใน Play Store เอานะเขียนว่า Mod for Minecraft นะครับ ก็มันจะขึ้นเป็น ตัวประแจ ไม่ใช่รูปประแจสิรูปน็อตอะ นะครับ ก็ผมโหลดอันนั้นแหละ เฮ้ย ขออภัยครับ ขออภัยแป๊บหนึ่งครับ ขอเพิ่มเสียง ขออภัยครับ ขออภัย ดู อ้าว เวรกรรมฝนตก ขออนุญาต นอนได้ไหมวะเนี่ย นอนไม่ได้อีก ไปดู stat ของชุดนี้กันเลยนะครับ ชุด stat นี่คือ speed level 1ครับ strength level 1แล้วครับ fire resistor level 5ครับ ก็คือว่า ตีแล้วเป็นไฟใช่ไหม โอเค เดี๋ยวลองดูครับ อีชี อ๋อ ตีแล้วตาย ตีไม่เป็นไฟเหรอวะ เดี๋ยวนะ โอเค ตีแล้วตายนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของ นะ นี่ มีดาบด้วย มีดาบ โอเคครับ ชุดของชุดซูเปอร์แมนก็ขอจบเพียงเท่านี้ มันไม่มีหมวกนะซูเปอร์แมนอะ ไม่รู้เพราะอะไร มันไม่มีหมวกนะครับ โอเคครับ ชุดต่อไปก็ The Flash นะ The Flash โอเคครับ ชุดของ The Flash เราจะมาใส่กันดูว่ามันจะเป็นกันยังไงครับ โอเค โอ้โห เหมือน The Flash จริงๆเลยครับ ไปดู stat กันก่อนนะครับ stat ของมันก็คือว่า ไม่ใช่ stat ซี skill ส่วนตัวคือ speed level 1 haste level 3ช่วยในการขุดนะครับเลเวล3แล้วก็ stat level 3โอเค มา stealth ไม่ใช่ stat สิ stealth ดูวิ่งเร็วไหม แล้วมันจะมีไฟอยู่ ตามที่เราวิ่งนะครับอุ้ยมัน lag อะฝนตกขออภัยนะครับ มันนี่ครับ บ้านกูอยู่ไหนเดี๋ยวกูหาบ้านกูไม่เจออีก นี่ครับเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ นี่ท่านผู้ชม ถ้าสมมุติเราวิ่งใช่ไหมเราวิ่งมันจะมีไฟตามตูดเรา นะครับ มันจะมีไฟตามตูดเราตามตูดนะครับ เป็นอะไรชุดที่สุดยอดนะครับ บางคนอาจจะคิด เฮ้ยทำไมพี่ทำห้องนิดเดียวเอง คือว่าผม ทำไว้เฉพาะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เฉพาะ mod เท่านั้นนะครับ ก็ทำไว้รีวิวเฉยๆนะครับ นะไม่ได้เอามาเล่นอะไร <coughs> เร็วมากครับ เร็วเร็วเร็วจริงๆ ชุดนี้เร็วเร็วเร็วอยู่ครับ เก็บเก็บเก็บ เอาไว้เล่น <laughs> ชุดต่อไปเป็นชุดของ อาคูแมนใช่ไหมวะอาคูแมนไหม อาคูแมนหรืออากูแมนไม่รู้ครับ ก็ขออภัยอ่านไม่ออก อันนี้ stat ของมันคือ วิ่งปกติครับ แต่ speed level 2ครับ วิ่งไม่ค่อยเร็วนะครับ stealth level 3ครับ แล้วก็ water breathing ครับ ก็คือว่าอยู่ในน้ำนานแล้วก็ว่ายเร็วครับ นะ แต่ว่าผมไม่มีน้ำ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ว่าเอาไปทดลองกันเองนะ เอาทดลองกันเองนะครับ โอเค เก็บก่อน โอเคครับ ชุดต่อไป ชุด Green Lantern Red Lantern อะไรวะนะถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยดูพวกการ์ตูนอเวนเจอร์พวกนี้ครับ ก็ไปดู stat กันก่อน Speed level 3 Stealth level 3 Jump boost level 2นะครับ กระโดดไม่ค่อยสูงนะ ไม่ค่อยสูง ไม่ค่อยสูง นี่คือไม่ค่อยสูงครับ อุ้ยมันเครื่องมันอาจจะแหลกๆก็ขออภัยนะครับ ฝนตกเวรจริงๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนอนได้ป่าวะเนี่ย นอนได้ไหม อุ้ยยังไม่ อาย ขอถอดชุด นะครับ โอเค เก็บ ถ้าเสียงเบาหรือเสียงดังเกินไปก็บอกกันได้นะครับ ก็ นะ คลิปนี้ก็ทำ เพื่อคนที่ชอบดู Minecraft จริงๆเลยนะครับ ก็ ชุดต่อไปเป็นชุดของใครวาไม่ได้อ่านเลย ชุดของ Night Wing นะครับ Night Wing ไปดู stat กันก่อน Speed level 3 Stealth level 3 Jump boost level 2มันเหมือนกันหรือเปล่าวะ ผมเห็นมันน่าจะเหมือนกันหมดเลยนะ ชุดนี้ก็สวยครับ สวยงามอยู่ครับ ดู ถ้าคุณอยากเห็น เขาเรียกว่า skin ของผมนี่ครับ skin ผมมี skin เยอะแยะเลยนะครับ ที่ผมทำเอาไว้จะแจกนะ ถ้า sub เยอะๆ ไว้จะแจกนะครับ แจกให้เล่นฟรีเลย โอเค ตัวต่อไป แต่ว่า Wonder Woman นะครับ เป็น ภรรยาของซูเปอร์แมน ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ นะ ดู stat ดู stat Jump level ไอ้ speed level 3 Stealth level 2 Jump boost level 2นั่นน่ะ น่าจะตีแรงนะ ตีแรง ทดสอบ ทดสอบ อุ้ย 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 ตีไม่แรงครับ ตีไม่แรงนะ ตีไม่แรง พอใช้ได้ เขาเรียกว่ากำลังกายผู้หญิงนะ กำลังกายผู้หญิง โอเค มา ก็จะจุดไคลแม็กซ์แล้วแหละ แค่รีวิวชุดนะครับ ก็ น่าเบื่อหรือยังไงก็ขอไปกันด้วยนะ จ้าจ้าจ้า โอเค เดี๋ยวเก็บชุดเสร็จแล้ว ชุดต่อไปเป็นชุดของ Green Arrow Arrow นะครับ ชุดเนี้ยผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันมีนะครับ ลองใส่ดูไม่เสียหาย แน่เหมือนกับชุดของพานหมองเลยครับ นะพานหมอง อาจจะไม่รู้จักก็คือพานป่านะภาษาคนใต้เขาเรียกว่าพานหมองนะครับ ใครรู้ก็ขออภัยเอ้ยรู้ก็รู้นะไปดู stat ดู stat ได้แล้ว มั่วแล้วมั่ว เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยดู stat ดิ Speed level 2 Stealth level 2 Jump boost level 2นะครับ โอเค เราก็ นะ ตะเองนะ ใจถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วนะตะเอง ก็ พูดนี้เหนื่อยๆนะครับ ก็คลิปก็เพิ่งอัดนะ อาจจะเหนื่อยๆเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็แค่รีวิวชุด ชุดต่อไป Iron Man Max Mark 2 ครับ Iron Man Iron Man ชุดแบบไหนวะ น่าจะหนักน่าดูเลย โห มีความหนักจริงๆด้วยครับท่านผู้ชมดู มองตาขวางด้วย แต่ว่าว่ายน้ำดีนะ Stealth level 2 Slowness level 2 Water Breathing level 2เอ้ยเลเวล1ครับ ก็ไม่ใช่เลเวลมันธรรมดานั่นแหละ นี่ก็คือเดินช้าหน้าตาขวางแต่ตีแรงนะครับว่ายน้ำเก่งนะเป็นไงล่ะ โอเค จุดไคลแม็กซ์หรือยัง ชุดมันไม่มีแค่นี้นะครับ ผมก็จะให้ดูอะไรนะท่านผู้ชม ถ้าสมมติคุณเข้ามาแรกๆ มันจะให้นี่มาครับคำแบบนี้นะครับ นะมันจะให้คำแบบนี้มาท่านผู้ชมให้เขียนตามนี้เลยครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ คือ slash slash นะครับ ก็ hero hero in ch chest to add item นะครับ เนี่ย พิมพ์ตามเนี่ย มันจะมีอยู่ตัวสีฟ้าๆที่มีทับอะนะ แต่ว่าผมไม่กดอะของมันให้เยอะมาก รกกระเป๋าเลยครับ จุดไคลแม็กซ์ก็คือ นี่คุณเตรียมของแบบนี้มาไว้นะครับ มันจะเป็นชุดอะไร มัน craft ได้นะ มัน craft ได้ หาของแล้วไป craft กันได้นะครับ ถ้าเล่นกัน survival นะ เฮ้ยตอนมืดแล้ว ขออนุญาตนอนก่อน นอนแล้ว นอนแล้ว โอเค ดูดิว่ามันจะ craft ได้ไหม นี่ นี่ครับ นี่นี่อย่าไปกดผิดนะ คอซิโซเดตอโกอีพิโคคือที่อะไรไม่รู้ ถ้าคุณกดเข้าไปตรงพื้น จึ๊บ น่า มันจะเป็นชุดของ กัปตันอเมริกานะครับ นะขวัญใจชาวไทยเรานี่เองนะครับ ดูมีโล่ด้วยเป็นไงล่ะ น่าดู stat มันดู stat speed level 2 strength level 3 jump bone level 2แล้วก็ที่ อะไรวะ ความถึกเลเวล3นะครับ อ่านไม่ค่อยออก ขออภัย นะ โอเค ไปดู ตีไกลปะวะ เดี๋ยวทดสอบ น่าจะตีไกลนะ นี่ก็ไกลอยู่นะ ตีไกลไหมตีใกล้ ตีใกล้ อ๋อ ตีใกล้ๆเหมือนดาบนะครับ แต่ว่าความแรงของอู้แหลกเลย ความแรงของมัน เดี๋ยวทดสอบความแรงก่อน ใช้ได้เลยครับ โอเค ขออนุญาตกลับบ้าน นะ แล้วมันไม่มีเพียงแค่ชุดเดียวนะ มันอาจมีอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ มันมีอีกมากมายนะ ดูชุดกัปตันอเมริกา แล้วก็ชุดอะไรอีกมากมายนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอ ลาท่านผู้ชมด้วยชุดไอรอนแมนนี่ครับ ใครที่ดูและชอบใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ